ครับสวัสดีครับ พบกับผมทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้จะพามาดูที่ดินเงินผ่อนนะครับอยู่ติดกับหมู่บ้านเลยนะครับ แปลงนี้เนื้อที่ห้าไร่หนึ่งงานห้าสิบแปดตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับมีโฉนดสองใบ ที่ดินต่อเป็นผืนเดียวกันนะครับติดถนนสาธารณะทั้งสองด้าน อยู่ในพื้นที่บ้านสนวนนะครับตำบลหนองไข่น้ำอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ มีไฟฟ้าประปานะครับถึงแปลงที่ดินของเราเรียบร้อย ถนนด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับกว้างประมาณห้าเมตรนะครับด้านข้างเป็นถนนสาธารณะนะครับ กว้างประมาณสามเมตรนะครับเราสามารถขยายเพิ่มอีกสามเมตรก็ได้นะครับ รูปแปลงที่ดินของเราจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ บริเวณด้านท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับจะมีเหมืองน้ำนะครับเป็นเหมืองดิน ผ่าแปลงที่ดินของเราเล็กน้อยนะครับเนื้อที่ประมาณสองร้อยตารางวานะครับ ที่ดินของเราจะอยู่บริเวณซอยสี่นะครับบ้านสนวน เป็นหมู่บ้านนะครับที่มี บ้านเรือนของชาวบ้านค่อนข้างหนาแน่นนะครับ อยู่ห่างจากถนนมิตรภาพมาประมาณเก้ากิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับคือบริเวณทางเข้าแปลงที่ดินของเรานะครับบริเวณซอยสี่บ้านสนวนนะครับ แปลงนี้เจ้าของที่ดินตั้งราคาขายยกแปลงนะครับในราคาไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น บาท สามารถจ่ายดาว สองแสน บาทนะครับส่วนที่เหลือผ่อนชำระกับทางเจ้าของที่ดินได้ โดยการทำเป็นสัญญาเช่าซื้อนะครับ บริเวณรอบๆแปลงที่ดินของเราจะมีแหล่งน้ำด้วยนะครับ เหมาะที่จะมาสร้างเป็นบ้านสวนนะครับ หรือท่านใดต้องการที่จะ แบ่งขายเพื่อทำกำไรก็สามารถทำได้นะครับ โดยการขยายถนนด้านข้างนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณสามเมตรนะครับ แบ่งเป็นแปลงแปลงละหนึ่งไร่นะครับเพื่อขายทำกำไรได้นะครับ แปลงนี้ผ่อนชำระกับทางเจ้าของนะครับโดยทำเป็นสัญญาเช่าซื้อนะครับ จ่ายดาว สองแสน บาทนะครับสามารถเข้าใช้พื้นที่ได้เลยนะครับ ผ่อนชำระรายเดือนเดือนละ สองหมื่น บาทนะครับนาน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวดนะครับ เจ้าของที่ดินคิดอัตราดอกเบี้ยนะครับ หลังจากหักเงินดาวแล้ว อาจจะมาคำนวณเป็นเงินต้นนะครับ มีดอกเบี้ยร้อยละเก้าต่อปีแบบต้นลดดอกลดนะครับ แปลงนี้นะครับได้เคยนำเสนอลงช่อง YouTube ไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่า หลุดจองนะครับ จึงขอนำมา รีวิวให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ แปลงนาบริเวณรอบๆนะครับ มีการเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชม ภายในแปลงที่ดินนะครับ เป็นคลิปวิดีโอตัวเดิมที่เคยนำเสนอไปแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับ คลิปนี้เรามาอยู่ที่บ้านสนวนนะครับตำบลหนองไข่น้ำอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา อาจจะพาไปดูที่ดินในหมู่บ้านนะครับ เนื้อที่ห้าไร่หนึ่งงานห้าสิบแปดตารางวานะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีโฉนดสองใบนะครับ ที่ดินต่อเป็นผืนเดียวกันเลยนะครับ อยู่ในหมู่บ้านนะครับ สำหรับถนนทางเข้านะครับจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ กว้างห้าเมตรนะครับที่เรากำลังเข้าไปตอนนี้นะครับ อยู่ที่บ้านสนวนซอยสี่นะครับเข้ามาในซอยสี่ อีกประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรนะครับจะถึงแปลงที่ดินของเรานะครับ มีไฟฟ้าประปาถึงแปลงที่ดินของเราเลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากสุดจากถนนคอนกรีตแล้วนะครับต่อมาอีกประมาณสัก สิบห้าเมตรแค่นั้นเองนะครับจะถึงแปลงที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้าไปยังบริเวณแปลงที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับที่ดินที่เราจะมาดูคือที่ดินแปลงนี้นะครับ นี่นะครับแปลงนี้ เนื้อที่ห้าไร่หนึ่งงานห้าสิบแปดตารางวานะครับ มีโฉนดสองใบติดกันนะครับ แปลงนี้ติดทางสาธารณะสองด้านเลยนะครับทางสาธารณะด้านหน้าจะเป็นทางนี้นะครับ ประมาณ ห้าเมตรนะครับเป็นทางสาธารณะที่อยู่ด้านหน้า สำหรับด้านข้างนะครับจะเป็นทางสาธารณะนะครับที่ กันแนวทางสาธารณะไว้นะครับประมาณสามเมตรนะครับสำหรับทางด้านข้างนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีหน้ากว้างติดถนนนะครับถนนที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ ห้าสิบห้าเมตรนะครับลึกเข้าไปข้างใน หนึ่งร้อยสามสิบเมตรนะครับ นี่นะครับจะอยู่ติดกับหมู่บ้านเลยนะครับ เป็นที่โล่งๆนะครับ แปลงนี้ เหมาะที่จะทำเป็นบ้านสวนได้นะครับ หรือท่านใดอยากจะมาจัดล็อกแบ่งขายแปลงนี้ก็เหมาะนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างจากเทศบาลตำบลหนองไข่น้ำนะครับ ประมาณ ห้า กิโลเมตรนะครับ ห่างจากถนนวงแหวนรอบเมืองนะครับ ที่กำลังมีการดำเนินการก่อสร้าง บริเวณทางหลวงชนบทหมายเลข หนึ่งศูนย์สี่เก้า นะครับ ถนนวงแหวนจะสร้างบริเวณ ถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์สี่เก้า นะครับ ห่างจากนี้ไปประมาณ สองจุดสาม กิโลเมตรนะครับ ห่างจากถนนมิตรภาพนะครับประมาณ เก้า กิโลเมตร ไปทางแยกจอหอ ก็ห่างจากนี้ไปประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ห่างจากเซ็นทรัลนครราชสีมานะครับ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ไปทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับ นี่นะครับคือหลักแนวเขตนะครับ แนวเขตของแปลงข้างๆนะครับ ที่มีการ กันเป็นถนนสาธารณะไว้นะครับ กว้าง สาม เมตรนะครับ ปัจจุบันนี้ยังไม่มีลักษณะเป็นทางนะครับ แต่เราได้กันเป็นทางสาธารณะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ กันไว้เพียง สาม เมตรนะครับ ถ้าต้องการให้มีทาง ขนาดกว้างขึ้นก็สามารถที่จะ แบ่งเป็นทางสาธารณะเพิ่มเติมได้นะครับ นี่นะครับคือแนวเขตที่ดินของเรานะครับ บริเวณด้านท้ายนะครับ จะต่อจากนี้ไปอีกเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูบริเวณด้านท้าย ของแปลงที่ดินของเรานะครับ แปลงนี้เหมาะทำเป็นบ้านสวนนะครับ เป็นบ้านสวนเลี้ยงสัตว์ได้ หรือไม่ก็ สามารถที่จะ มาปรับถมดินนะครับ เพื่อจัดสรรแบ่งขายได้นะครับ แปลงนี้ นี่นะครับคือแนวเขต บริเวณด้านท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับ จะอยู่ติดกับเหมืองดินเส้นนี้นะครับ เป็นเหมืองส่งน้ำนะครับ นะครับที่ดินของเราจะอยู่ติดแนวเขต ของเหมืองส่งน้ำเส้นนี้นะครับ ที่ดินจะมีลักษณะ เป็นที่สูงนะครับ สโลปลงมาจะค่อยๆสโลปลงมาด้านล่างนะครับ จะอยู่ติดกับแปลงนาของ ชาวบ้านนะครับ นี่นะครับรอบๆข้างอ่าก็จะเป็น แปลงนานะครับของชาวบ้านนะครับที่กำลังมีการหว่านข้าวอยู่ในตอนนี้นะครับ แปลงนี้เนื้อที่ค่อนข้างเยอะนะครับสามารถที่จะ จัดสรรแบ่งขายได้นะครับทำถนน ผ่ากลางแล้วก็แบ่งเป็นล็อกๆเพื่อ ทำกำไรได้นะครับแปลงนี้ราคาไม่แพงด้วยนะครับ นี่นะครับคือบริเวณด้านท้ายแปลงที่ดิน นะฮะที่เรากำลังยืนอยู่ บริเวณแนว ฝั่งเหมืองนะครับเป็นเหมืองส่งน้ำนะครับยังปัจจุบันยังเป็นเหมืองดินอยู่นะครับ สำหรับแนวเขตด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะเป็นแนวคันนานะครับเป็นแนวคันนาที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตเดินไปช้าๆนะครับเนื่องจากว่า ฝนเพิ่งตกใหม่ๆนะครับดินก็จะเละนิดนึงนะครับบริเวณด้านท้ายแปลงที่ดิน นี่นะครับด้านหน้าแปลงที่ดินของเราจะอยู่บริเวณรถคันสีขาวที่เราขับเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นที่สูงพอสมควรนะครับจะสโลปลงมาบริเวณด้านปลายของแปลงที่ดินนะครับส่วนด้านบนจะเป็นที่ สามารถที่จะทำสวนได้นะครับเป็นที่สูง แนวเขตของเราจะอยู่บริเวณแนวพุ่มไม้นะครับ แนวพุ่มไม้ก็จะอยู่บริเวณแนวคันนานะครับเป็นแนวคันนาเดิมนะครับ ที่เราเห็นเป็นแนวรั้วลวดหนาม ขาวๆที่อยู่ด้านหน้านะครับจะเป็น ถนนสาธารณะนะครับ เป็นถนนสาธารณะที่อยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับกว้างประมาณห้าเมตร ปัจจุบันยังเป็นถนนดินอยู่นะครับ ห่างจากถนนคอนกรีตประมาณสิบห้าเมตรแค่นั้นเองนะครับจะมาถึงแปลงที่ดินของเราสำหรับไฟฟ้าประปานะครับตอนนี้มาถึง หน้าที่ดินของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ รอบๆก็จะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะครับ แนวเขตที่ดินของเราจะมีเสาคอนกรีตปักไว้นะครับทุกจุดเลยนะครับ สามารถที่จะมาตรวจสอบแนวเขตที่ดินได้นะครับ นี่นะครับคือ บริเวณด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับจะเป็น ทางสาธารณะนะครับอยู่ติดกับแนวรั้วลวดหนามนะครับของเพื่อนบ้านนะครับ นี่นะครับแปลงที่ดินของเราจะอยู่ มีหน้ากว้างติดกับถนนเส้นนี้ประมาณห้าสิบห้าเมตรนะครับ เป็นที่โล่งนะครับมองดูแล้วสวยงามนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube